ในคอนเราต้องเชียร์
ไหนเรา
โบกโบก ฮีโร่
จะโบกโบกไง
ไฟติ้ง
เธอมี encore ของตัวเองเหรอ
ไม่มีครับผมพูดไปกันแล้ว
เธอมี encore ของตัวเองด้วยเหรอให้จะมีไหมบอกได้นะเดี๋ยวเราจะได้แบบเออในท่อนไหน
ยัง
เออลองซ้อมไหมลองซ้อมมี
ไม่มีครับยังไม่ได้คิดเลยเดี๋ยวไปขอคิดมาก่อนแล้วกัน
อ๋อ พี่น้องเอิญคอนเสิร์ตจ้าอะไรอย่างงี้เออแบบมีไหมหรือว่าเราควรจะมีป่ะมันควรจะมี
เออ
encore อะแบบว่าเธอแจกเป็นป้ายเลยวันนี้เราจะมีกี่เพลงอ่ะเพลงนี้เธอจะขึ้นมาให้เราแบบตะโกนกันตรงไหนอะไรอย่างงี้ มี
เดี๋ยวขอไปทำกันบ้านก่อนนะ
มีไหมได้ไหมได้ไหมลอง
เดี๋ยวลองไปทำกันบ้านดู
<laughs> เอาลองโบกให้ตัวเองสักรอบหนึ่งได้ปะ
บอกเลย
เออเอา encore ด้วยขอ encore ที่ตัวเองคิดเมื่อกี้3 2 1
อี ไฟติ้ง 다음에 뭐라고 할까요?
อีโนอึ เออ
아, 이노 사랑해 화이팅.
เออ
아,
เข้าใจวัฒนธรรมการโบกโบงไหมจ๊ะ บงบงขอโทษบงบงน่าจะของฉัน
โอ้ไม่เอา
ขอโทษ ลิ้นลิ้น
ไป
โบกโบก เข้าใจใช่ไหมเออ
ผมอาจจะไม่ได้แบบเข้าใจขนาดนั้นแต่ก็เข้าใจแหละครับผมเคยเห็นอยู่ เวลาโนอึลไปดูแบบคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยใช่มันก็จะมีอันนึงเล็กๆมีไฟ
หรอ
จริงๆผมก็แบบเหมือนทุกคนนะสมมติทุกคนเอาแบบวงมาบอกในงานผมใช่ไหมจริงๆผมเวลาผมไปดูคอนเสิร์ตผมก็อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ย
<laughs> อังกอร์ไหมอังกอร์ไหม
แล้วก็
อ๋อแล้วคุณล่ะแบบถ้าสมมติว่าวันนั้นไม่ได้ไปเป็น guest แต่ต้องไปนั่งดูแล้วไปโบกไปโบกเงี้ย
อ๋อ
คุณก็จะกลายเป็น fanboy เลยนะเป็น fanboy รอบนี้ไหม
ได้
เป็น fanboy หล่อบอกต่อด้วย
เอ้
อ่างั้นผมเป็น
ย
fanboy ละ
เออไอพี่ล่าบอกสักนิดนึงเมื่อกี้คุยอะไรกันของจีบ
โอเคไม่ได้เหรอได้ไหม
fanboy บอกว่าโนแบบว่าบอสจะเป็น fanboy จะไปโบกโบกแบบแท่งไฟด้วยกันในคอนเสิร์ตอะไรอย่างงี้